มาแล้วครับเจ้าของรถ นี่เสียตุ้ยเสียตุ้ย ต้องให้เจ้าของขับดูครับ คลิปที่แล้วก็ได้ฟังเสียงไปแล้ว
ตาเลยบอก
โอ้โห K13D สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม ส่งงานครับช่างภู คันนี้เบ็ดเสร็จก็ โอ้ 50,000 กว่ามั้ง จบที่นี่ วันนี้รับตังค์เหรอช่างภู
ครับรับตังค์ครับ
โอ้โห เบิกไปมั่งยังไง
เยอะเหมือนกันครับ
<laughs> อะไรนี่ต้นท่อซิ่งอ๋อที่ด่านเกวียนเหรอ
ครับ
อ๋อลูกพี่ <coughs> อ๋อคันนี้ผมถาม เสียตุ้ยเขาว่าแต่ก่อนโรงงานกำหนดแค่3.6 เมตรเขาก็เลยทำแค่นี้ไงเดี๋ยวเขาจะไปต่อเพิ่มอยู่ นี่ครับ เสียงออกหวานหวานครับ หวานเจี๊ยบ อ๋อ K13D หม้อลมมันจะเป็นอย่างนี้เอง
ลมมันขึ้นครับ ครับนะ ไม่ลมมันขึ้นเลยลม นะลมมันขึ้น
ลมไม่ขึ้น ตอนนี้ตั้งบูธไว้ที่10เองนะครับ อ๋อตอนนี้ลมขึ้นเรียบร้อยครับ โดนไหมช่าง ไม่น่าโดนหรอก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ดู ดำปีเลยตรงนี้ อ๋อมันไม่ได้ปิดวาล์วแตรอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ปิดวาล์วแตร
ดูครับตำแหน่งเป๊ะเลยครับพอดีเป๊ะเลยครับ โอ้ถ้าได้ใส่รถดินเนาะ โอ้โหกว่าจะได้เป่าหุ่น โอ้ ดีครับ โอ้ โหโคตรโหนอะ อู้ มาละ โหมันโคตรยาวอ่ะ นี่เสียงอะไรปั๊มลมหรือเปล่า เสียงปั๊มลมหรือเปล่า เดี๋ยวไปถามเสี่ยตุ้ยถูกใจหรือเปล่าหรือต้องจูนใหม่ครับ เป็นไงเสี่ยถูกใจไหม หรือว่าต้องจูนเพิ่ม
ครับ
จูนไหม
ผมไม่ต้องแล้วครับติดตีนแล้วครับยกคันเร่งหนีเลยครับ
นี่ ว้า ยกคันเร่งหนีเลยเหรอ
ได้ครับผม
โอ้โห
ลองดูไหมครับลองดูไหมครับ
เสียครับหน่อยปะ
ฮะ
ครับผมลองหน่อยไหม
รถหน่อยนะ
ครับ โอ้อันนี้เกียร์อะไรครับ
เกียร์เดิมครับ
เกียร์ธรรมดาป่ะ
ครับมี5เกียร์
5 เกียร์
ครับผม
อ๋อ ไม่ใช่เกียร์ตันใช่ไหมตัวนี้
ไม่ใช่ครับเดิมๆเลยครับวันนี้
เกียร์เดิมเลยเหรอ
ครับ มี5เกียร์ครับ
5 เกียร์
6เกียร์ถอยครับ
อ๋อเกียร์เดินหน้านี่5เองเหรอ
ครับ
อ๋อรุ่นนี้มันแค่นี้เหรอ
ใช่เดิมๆมันแค่นี้แหละแล้วมันมีสโลยกด้วยครับ
เดิมๆแค่นี้เลย อ๋อมี slow ยก
เนี่ยสโล
อ๋อ หอน ดีกว่าเดิมไหม
มาไวมากครับ
มาไวกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ ทาง
ปกติมันอืดๆกว่านี้
ใช่ครับมันเหมือนรอบครับ ก่อน
โอ้เส้นนี้ก็หลุมเยอะเว้ย
รุมเยอะครับ
โอ้ เบ็ดเสร็จคันนี้หมดเท่าไหร่
ยังไม่รวมเลยเพราะว่ามันมีเฟืองปั๊มลมแตกด้วยครับ
อ๋อ
ครับมันไม่เกี่ยวกับช่างทำเลย
ว่าทาง แม่ซัดไม่ได้เลยเหรอ
ซัดไม่ได้เลย
เนี่ยตรงนี้ได้ไหมเอา โอ้ โอ้ เฮ้ยมันเบานะ
เบามากครับ
มันเหมือนวิ่งแบบ
แต่ว่ามันเกียร์มันห่างครับถ้าได้เกียร์ตั้งเนี่ย ว่ามันเลย
เปลี่ยนเกียร์เลยงั้นน่ะ
ไล่ไปเรื่อย
เนาะ
ๆลองเอาไปวิ่งดูก่อนครับ
ลองมาวิ่งดูก่อน
เพราะมันลากลูกด้วยนะ
อ๋อนี่ลากลูกด้วยเหรอ
แต่ลูกไม่ค่อยได้ลากครับส่วนมาก ต้องมีแต่ เบรกเล็ก
โอ้ยเนาะ
ทางไม่ได้
ทางมันไม่ได้ไหม เนี่ย
เกียร์มันห่างเกิน
อ๋อ
ห้าเกียร์
5 เกียร์เองเนาะ เสร็จนี่จะไปโนนสุวรรณครับ
มีแต่หลุมครับ
มีแต่หลุมเลยโอ้แต่จะซัดยาวๆก็ไม่ได้
มีแต่ถนนใหญ่เลย
เออ โอ้แต่พุ่งดีมากเลยนะ โอ้
เกียร์มันห่าง
โอ้ยนี่คือวิ่งยนต์
วิ่งครับมีกว่าเดิมเยอะเลย
กว่าเดิมเยอะเลย
แต่ก็โร่ๆครับเหยียบไปครึ่งกันเลยยังไม่ไป
โอ้ เหยียบยังไงก็ไม่ไป
กินน้ำมันด้วยเดิมๆ แต่นี่ต้องไปลองวิ่งก่อนว่าจะ ประหยัดไหม
ผมว่าน่าจะประหยัดนะเพราะว่ามันเบากว่าเดิมเยอะ
ครับ เพราะเราไม่ได้เหยียบเช่
ใช่
เหยียบพอยเหยียบพอย
เออ โอ้
เตะแค่นิดเดียว
แตะนิดเดียวเอง
ครับ
โอ้มาทำทางใหม่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ อบตไหนนี่ <laughs> เออ
ทางไม่ได้
ทางมันไม่ได้จริงๆครับมันโอ้โห แต่เท่าที่สัมผัสนั่งดูแล้วก็โอเคครับ มันรู้สึกขนาดไม่ได้ขับยังรู้สึกว่าเบาอ่ะ
เบา
เออ
เร่งเบาเลย
เออ
เบากว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ ปกตินี่ยังไม่ได้สับเกียร์หรอกลากยาวกว่านี้อีก
ครับพอยากอู
เออ้
กูจะเปลี่ยนรอบได้เปลี่ยนเกียร์ได้
ใช่ ใช่ อันนี้แป๊บเดียวได้เปลี่ยนเกียร์แล้ว
ครับขนาดเกียร์ห่างแล้วเนี่ย
อืม
แค่5เกียร์
ครับ โอ้
ชุมชนชุมชน
ไม่มีหมู่บ้านหรอกแถวเนี้ย ไม่มีบ้านคนครับทุ่งนาครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งอ้อยดู
ครับต้องลองวิ่ง แต่ปกติเดิมๆมันกินน้ำมันมากเลยเครื่อง 2K
2K
K3 ครับ มันเป็นเครื่อง24มันมี2ตัวไม่ว่า26เลย
บอก มันมี K13D
ครับ
K13C ด้วยไหม
ใช่ครับ K3C น่าจะเป็นคอมมั้งครับ
เออ เหรอ
ไม่แน่ใจ น่าจะเครื่อง300ขึ้นเหมือนกัน
K13C น่าจะ3ยี่หรือเปล่า
น่าจะครับ
อ่ะ ไม่แน่ใจนะ มันหลายรหัสมาก
แต่ K13D มันมี24กับ26ครับ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ในเล่มมัน24
ครับ โอ้หงายหลังเลยไหมโอ้โห ถ้าได้ท่อปราดสักหน่อยนี่โอ้โห แจ๋วเลยครับ อันนี้ท่อยังหวานอยู่ครับหวานเจี๊ยบเลย ช่างบอกว่าต้องลดปั๊มนิดหนึ่งครับ สุดจัด น้ำมันเครื่องเขาว่า โอ้เยอะเหมือนกันครับ30 ลิตรแล้วยังไม่พอ โอ้ ขายน้ำมันเครื่องทีนึงก็โอ้โห ไม่ไหวเหมือนกันนะ คันเร่งมาไวมากเลย ท้องอ่างมันใหญ่มากเลยไอ้เครื่องรุ่นนี้ ติดตั้งเวกเกตใหม่ด้วย โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะครับ